ก็ทำทุกวิถีทางแล้วเพื่อให้ ให้ทุกอย่างมันมันอยู่ได้ จนกระทั่ง ลูกโตจนกระทั่งแก่เฒ่าไปด้วยกันพยายามแล้ว
อืม
จนมันไม่ไหวแล้ว
ครับ ช่วงมุมมองแห่งรัก กลับเข้ามาสู่รายการชูรักชูรสนะครับช่วงนี้เป็นช่วงมุมมองแห่งรักมุมมองแห่งรักวันนี้น่าสนใจครับเป็นมุมมองแห่งรักของสุภาพสตรีท่านหนึ่งในวงการบันเทิงบ้านเรานะครับที่ได้เคยผ่านมรสุมชีวิตคู่มาอย่าง ค่อนข้างจะเจ็บปวดทีเดียวครับคุณหมอครับ
ค่ะและเนื่องจากว่าในช่วงนั้นเธอเป็นดารานะคะ เรียกว่าเป็นบุคคลของสาธารณชนเมื่อเลิกล้างกันก็มีข่าวออกมานะคะ
ครับ
ก็เลยทำให้เป็นการพูดคุยเป็นกรณีที่เป็นกรณีนึงที่เป็นกรณีศึกษาในเรื่องการใช้ชีวิตคู่เหมือนกันนะคะ
ครับเรื่องราว ของสุภาพสตรีท่านนี้นะครับเรื่องราวทำนองนี้จริงๆแล้วเกิดขึ้นมา มานานมากแล้วก็ยังเกิดขึ้นอยู่ในสังคมไทยปัจจุบันนี้นะครับเป็นเรื่องของความรุนแรงที่เกิดขึ้นในครอบครัวนะฮะระหว่างชีวิตคู่ประมาณนั้นนะคุณหมอนะ
ค่ะ ค่ะ เพราะว่าที่จริงเราอาจจะได้ยินหรือได้ฟังเฉพาะจากบุคคลที่มีชื่อเสียงแต่ที่จริงเรื่องเหล่านี้เกิดขึ้นในสังคมในทุกๆที่ในทุกระดับนะคะ
ครับ ทุกระดับชั้นครับ
เพียงแต่ว่ามันจะเปิดเผยเป็นข่าวออกมาหรือไม่นั้นมันก็อาจจะเป็นในส่วนของบุคคลที่เข้าไปเกี่ยวข้องกันนะคะ แต่ว่า
ครับ
จริงๆอย่างที่ได้กล่าวตอนต้นนะคะ เราคิดว่าประเด็นที่สำคัญก็คือว่าเป็นการที่เราได้มาเรียนรู้มาศึกษาในแง่มุมของชีวิตครอบครัวอีกแง่มุมหนึ่งซึ่งมันก็เกิดขึ้นกับอีกหลายๆครอบครัวในขณะนี้ด้วยนะคะ
ครับ ครับ เรื่องที่เราไม่อยากให้เกิดขึ้นนะฮะแต่ถ้าเกิดขึ้นแล้วจะทำอย่างไรยังไม่เกิดขึ้นจะป้องกันอย่างไรวันนี้จะมาพูดคุยถึงมุมมองแห่งรักกับสุภาพสตรีท่านหนึ่งซึ่งครั้งหนึ่งเคยประสบกับมรสุมปัญหาชีวิตประเภทนี้ตอนนี้เธอใสปิ๊งนะฮะทุกอย่างกระจ่างชัดมรสุมพัดผ่านไปแล้วนะครับจะมาพูดคุยกับเธอในวันนี้ขอต้อนรับเข้าสู่รายการชูรักชูรสนะครับคุณปูปริศนากล่ำพินิจสวัสดีครับคุณปู
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณหมอ
สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการนะครับ
ค่ะ
ขอบคุณมากเลยคุณปูครับทราบว่าเรื่องราวที่จะคุยต่อไปนี้บางครั้งมันก็ต้องคล้ายๆกับย้อนระลึกนำมาซึ่งความทรงจำนะฮะจากอดีตอันเจ็บปวดที่ผ่านมาบ้างก็ต้องขอบคุณคุณ
ค่ะ
ก็
ปู
ค่ะยินดีค่ะ
ค่ะ
ครับ
ถ้าจะเป็นประโยชน์กับ
ข้อคิดนะเออครับ
กับกับคนอื่นทั่วๆไปนะคะ
แต่ว่าถ้าพูดถึงสายปิ๊งต้องต้องสนับสนุนที่คุณฮาร์ทพูด ถ้าหลายท่านก็เห็นคุณปูผ่านหน้าจอ
ใสปิ้ง
ก็ยังจะรู้สึกว่าคล้ายๆกับเมื่อที่เคยเห็นคุณปูในในผ่านทางหน้าจอ
ก็คง
นี่ไม่บอกนึกว่ารุ่นน้องนี่จะคุยไป
ทีวีนะคะ
ตาย
มาอ้าวรุ่นเดียวกันนะ
สวัสดีค่ะพี่ฮาร์ท
<laughs> นี่นี่
ก็
โอ้โหไม่บอกไม่รู้เลยนี่ใสปิ๊งจริง
คงเป็นเพราะเพราะความสบายใจด้วยมั้งคะ
ค่ะ
ค่ะ
ๆดีครับมันมัน
มันมาจากใจอะค่ะคือถ้าถ้าใจเราสบายเนี่ยหน้าตา
อ่ามันบอกให้เห็นเลยถึง
ได้ได้ทราบว่าจริงๆถ้าท่านติดตามข่าวก็จะทราบว่าคุณปูอยู่ในวงการนางงาม
มันก็ จะสดใส ค่ะ
ดูแลมันก็เป็นพี่เลี้ยงนางงามเคยได้ยินไหมคะ
ค่ะ
อืม
คุณฮาร์ทพี่เลี้ยงนางงามเนี่ยเขาว่าคนสำคัญเลยล่ะ
ครับ อาชีพเนี่ยผมอยากอยากเป็นแต่ไม่มีใครจ้างไปนะฮะ
ก็คุณต้องไปแปลงเพศโอ๊ยแปลงเพศก็ไม่ได้อีก
อ๋อเหรอคะส่วนใหญ่จะเป็นผู้หญิงเหรอคะ
ไม่ส่วนใหญ่จะมีคนมาเนี่ยขอไปเป็นผู้ช่วยได้ไหมแล้วเป็นสุภาพสุภาพบุรุษหมดเลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ขอแค่จัดเตรียมเสื้อผ้าก็ยังดีเออไม่เป็นไรไม่เป็นไรเรามาทางนี้แล้วนะปูนะ
แล้วก็บอกว่า อ่านะ
แต่ตอนนี้ก็ยังทำอยู่ใช่ไหมคะเรื่องการดูแลเรื่องการเป็นพี่เลี้ยงของนางงามค่ะ
ค่ะยังดูแล ค่ะ ค่ะ
ครับ เป็นข่าวตอนนั้นที่มีการแยกทางนะครับที่มาใช้ชีวิต โดยลำพังนะครับ จะถามยังไงดีคำถามแรกรู้สึกคำถามนี้จะค่อนข้างจะละเอียดอ่อนคุณปูเล่าให้เราฟังสักนิดหนึ่งเป็นการเกริ่นนำนะครับ ชีวิตช่วงนั้นในคุณปูที่เรารับทราบทีหลังเนี่ย ต้องมีการเขาเรียกว่า มีความอดทนสูง นะครับกับสิ่งที่ได้รับที่สิ่งที่กระทบมา
ค่ะ
ตอนนั้นก็มีลูกด้วยนะครับ
ค่ะ
แล้วก็
อะไรเป็นสิ่งที่ทำให้คุณปูเนี่ย สามารถเขาเรียกว่าทนกับเหตุการณ์เหล่านั้น ชื่อเสียง
อืม ค่ะ
ลูกหรือความรักที่มีต่อกันและกันความหวังอันริบหรี่ว่ามันน่ามันน่าจะมาผสมานเอออะไรครับ
แก้ปัญหากันได้
เออจะให้ปูเริ่มเริ่มตั้งแต่แรกเลยไหมคะเริ่มที่เลือกกันและกันมาเป็นชีวิตคู่อะไรอย่างเงี้ยก็คือจากที่คุณพ่อปูเสียตั้งแต่ปูยังเด็ก
ค่ะ อืม
ครับ
ฉะนั้นเราไม่มีพ่อแบบ
ครับ
นะเราก็จะศึกษาจากที่บ้านจะลูกผู้หญิงสี่คน
อืม
อ๋อผู้หญิง
นะคะ
อ
หมดเลยนะ
ผู้หญิงหมดเลยสี่คนฉะนั้นเราไม่มีใครที่เป็นพ่อแบบให้เรา
าค่ะ
เป็น
ได้
อื
role model เป็นผู้ชายนะ
น้องชายพี่ชายเราก็ไม่มีแล้วก็
ม
อืม
ค่ะ
คือพอเราเจอใครที่เราคิดว่าใช่เนี่ย
ครับ
เราก็จะใช้ ความคิดของตัวเองว่าเออคนนี้จริงใจกับเราคนนี้คือใช่คนที่เราเลือกคนที่เราคิดว่าเราจะอยู่ด้วยตลอดชีวิตนะคะไม่ได้คิดเห็นปูอย่างนี้คนจะคิดว่าปูเป็นคนทันสมัยมากคือจริงแล้วไม่ใช่ความคิดเรายัง
อือฮึ ค่ะ
อืม
เป็นผู้หญิงไทยเป็นผู้หญิง
ค่ะ
เป็นผู้หญิงโบราณเลยนะ
โบราณอยู่นะคะ
ค่ะ
อ๋อ
คือคงไม่มีใครอยากจะมีสามีหลายๆคนนะคะคือ
อืม
อ๋อ
คิดว่าแต่งงานแล้วก็คืออยากจะอยู่กับคนคนนี้แล้วก็อยู่กันไปตลอดชีวิต
อืม
ไม่ได้คิด
นะคะ
อือฮึ
รักเผื่อเลือกนะ
ค่ะ
ใช่ไม่ไม่มีเลยไม่มีเลยค่ะคือหาเลือกแล้วก็คือใช่เลย
คือคนแรกที่เราเลือกแล้วก็คือคนนั้นเลย อืม
แล้วก็ด้วยความที่เราทำหน้าที่นี้ด้วยมั้งคะเป็นพี่เลี้ยงนางงามเราก็ห่วงภาพพจน์ตัวเองเพราะว่าการที่เราอยู่จากที่เราเคยอยู่ข้างนอกวงการเรามีความรู้สึกว่าคนที่เป็นพี่เลี้ยงนางงามเนี่ยควรจะ
อืม อืม
สมบูรณ์ทั้งคุณวุฒิและวัยวุฒิ
ค่ะ
อืม
แล้วก็ด้วยภาพลักษณ์หรือหรือหรือ
อืม
image อะไรต่างๆก็แล้ว
เข้าใจ
ค่ะ
แต่นะคะก็ก็ควรจะสมบูรณ์นะคะก็ด้วยด้วยตรงนี้ด้วยหนึ่งนะคะแล้วก็พอแต่งปุ๊บมีลูกเลย
อืม
อ่า
อื
ค่ะ
ม
ก็เลยสงสารลูก
ก่อนแต่งเนี่ยใช้เวลาศึกษาซึ่งกันและกันอยู่กี่ปีกี่เดือนครับ
อืมการปูว่าการที่ใช้เวลาตรงนั้นน่ะ คิดว่ายังเป็นเวลาที่น้อยมาก
เหรอฮะ
แล้วก็ด้วยความที่เราเป็นคนไม่เรื่องมากไม่ได้มีเป้าหมายในการที่จะเลือกคู่ครอง
ค่ะ เรียกว่าสเปกไม่สูง
นะคะไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ว่า
ไม่ได้กำหนดอ่ะ
ไม่ได้ว่าเออเธอต้องทำงานแล้วไม่ใช่คือตอนเจอกันก็คือต่างคนต่างยังเล็กๆกันอยู่เขาก็ยังไม่ได้
กำหนดเอาไว้ อืม อ
อืม
ทำงานด้วยซ้ำ
า
อืม
ค่ะ
คือเราไม่ได้ไม่ได้เลือกว่า คือเป้าหมายของปูคือแต่งงานกับผู้ชายสักคนหนึ่งไม่ได้ไม่ได้แต่งเพื่อที่จะไปให้เขาเลี้ยงเรา
อะฮะ
อืม
เรายังเลี้ยงตัวเองอยู่
อืม
เรายังดูแลตัวเองได้
ถ้า ถ้าจะพูดคล้ายๆ
นะคะเราต้องการคนที่มาให้กำลังใจเรามาดูแลเราในด้านจิตใจ
กับว่า อา
มาเติมให้
มากกว่าเ
ค่ะ
เต็มนะเออ
พราะว่าปูขาดตรงนี้จาก
อืม
เข้าใจผมเข้าใจ
คุณพ่อที่คุณพ่อเสียไป
ค่ะ
มาเติมให้เต็มในส่วนที่เรา
ตั้งแต่เรา เด็กใช่ไหมคะ
ค่ะถ้าฟังอย่างงี้มัน
ครับต้องการ
มันบอกความรู้สึกเหมือนกับตอนผู้หญิงสาว ๆ ตอนเลือกคู่ เราก็มักจะมีความรู้สึกอย่างที่คุณปูว่า
ค่ะ
คือเหมือนกับความรักมาก่อนเพื่อนเลย
บางคน ค่ะ ค่ะ
อะไรที่เหลือทั้งนั้นไม่สำคัญทั้งนั้นเรียกว่า
ใช่ค่ะใช่
มองข้ามได้หมด เพียงแต่รู้สึกว่าเขา
ใช่ รู้รักแล้วก็
เขาทำให้เรารู้สึกรักก็ตัดสินใจแต่งงานได้เลย
ใช่ค่ะใช่
ผู้หญิงไทยส่วนใหญ่ก็จะถูกสอนว่าถ้าแต่งงานแล้วก็จะพยายามรักษาชีวิตครอบครัว
ค่ะใช่
ให้ได้ยาวที่สุดอะนะคะ
ค่ะ
แล้วก็เคยอ่านบทสัมภาษณ์คุณปูก็เคยให้สัมภาษณ์ว่าเคยคิดว่าคนเราควรจะอดทนเพื่อชีวิตคู่
ใช่ค่ะ
ควรจะทำให้ดีที่สุดเพื่อลูกอะนะคะแล้วก็อยู่กับชีวิตแต่งงานแต่ว่า
ใช่ค่ะ ค่ะ
มันเหมือนกับในที่สุดมันมีบางจุด เป็นอะไรคะที่มันบอกว่ามันน่าจะถึงเวลาที่อาจจะต้องยุติความอดทน หรือว่ามันอาจจะต้องเลือกทางเลือกซึ่งเราไม่เคยคิดมาก่อนเลยในชีวิตของผู้หญิงเนี่ยค่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ก็เหมือนกับเอากรรไกรตัดเส้นด้ายเส้นหนึ่งขาดเลย
อืม
อยู่ดีก็ตัดปุ๊บไปเลย
อืม
แต่เราใช้เวลานะคะ
อะฮะ
ไม่ใช่แบบอยู่ดีปุ๊บไม่ใช่ค่ะ
ปุบปับ คืน
ค่ะ
จากที่รักมาก
คิดคืนเดียวแล้วตัดเลยไหม
ค่ะ
อยู่กันไปเรื่อยๆ ก็จนกลางๆ จนลงไปเรื่อยๆ จนกลางๆ จนวันหนึ่งก็ตัดไปได้เลย ใช้เวลาค่ะ ใช้เวลาหลายปี
โอ้
อืม
คือเคยทำใจหลายอยู่หลายครั้งเหมือนกันว่าจะไปแล้ว
ค่ะ ค่ะ
หันไปเห็นลูกก็อ่ะเพื่อลูก
อ๋อ
ผู้หญิงมีความอดทนมากกว่าผู้ชายเยอะ
ค่ะ
คือช่วง
นะ
พูดง่ายๆว่าหลายคนเนี่ยเอ่อ
คือปูโชคไม่ดีตรงที่ปูมีลูก แต่งปุ๊บมีลูกเลย
มีลูกเลยอ่
พอมี
ค่ะ
พอมีลูกปุ๊บเนี่ยการตัดสินใจมันค่อนข้างลำบากแล้ว
า อืม
อืม
เราจะเราจะเห็นแก่ตัวไปตัวเราไปก่อนเนี่ย
ค่ะ
เราก็ทำไม่ได้ หันไปเอาลูกยังเล็กอยู่
อืม
อ๋อ
ลูกยังลูกจะอยู่กับใคร
อืม ค่ะ
ลูกจะเขาจะเลี้ยงลูกยังไง
อืม
เอ่อ
อืม
คือเราเคยมองก่อนที่เราจะมีชีวิตครอบครัวเราเคยมองครอบครัวอื่น ๆ ที่เขาแบบทำไมเขาไม่อดทน ลูกตั้งยี่สิบแล้วยังเลิกกันเลยอยู่กันมายี่สิบกว่าปีสามสิบกว่าปียังเลิกกันได้ทำไมเขาไม่อดทนอีกไม่กี่ปีก็จะตายจากกันแล้วอะไรทำไมลูกก็กำลังโตอยู่ในวัยที่กำลังจะมีครอบครัวหรืออะไรเงี้ยทำไมเขาไม่อดทนหรือว่าบางครอบครัวก็ลูกยังแบเบาะอยู่เลยบางครอบครัวก็ลูกยังเล็กอยู่เลยยังสองขวบสามขวบอะไรเงี้ย
เออ ค่ะ อืม
ครับ
พอมาเจอกับตัวเองเนี่ย
ถึงได้เข้าใจ
เรารู้เลยว่าทำไมเขาถึงตัดสินใจแบบนั้นอ่าลองแล้ว
พยายามที่จะรักษาสถาบันของครอบครัวนี้ไว้
เเขาบอกให้ไปหย่าเพื่อเพื่อที่จะแก้เคล็ดอ่าเราก็ไปถามเราก็พยายามหลอกล่อเขาโกหกเขาสารพัดว่าเนี่ยอย่างนั้นอย่างนี้จนเขาไปยอมหย่าให้เขาก็มองว่าเราไปมีคนอื่นเราไปอะไรซึ่ง
เหมือนเป็นเคล็ดอ๋อ อะฮะ ค่ะ อ๋อ
อ๋อเหรอฮะ
ซึ่งไม่มีตรงนั้นไม่ไม่เคยมีอะไรอยู่ในในใจเราเลย
ค่ะ
นะคะก็ทำทุกวิถีทางแล้วเพื่อให้ ให้ทุกอย่างมันมันอยู่ได้ จนกระทั่ง ลูกโตจนกระทั่งแก่เฒ่าไปด้วยกันพยายามแล้ว
อืม
อืม
จนมันไม่ไหวแล้ว
อืม
ครับ
นะ
ทุกวันนี้คุณปูเลี้ยงลูกลูกอายุเท่าไหร่ครับ
เก้าขวบกว่าค่ะ
เก้าขวบกว่าเป็นทั้งคุณพ่อคุณแม่ในในคนเดียวกัน
อืม ถามตรงนี้คือตอนนี้แบ่งกันไป คือคือเสาร์อาทิตย์ก็จะให้เขาไปดูแล
อ๋อเหรอครับ
ปูก็จะดูแลวันจันทร์ถึงศุกร์นะคือ
อ๋อ ค่ะ
อ๋อ
ศาลตอนนี้จะพยายามให้เด็กเนี่ยอยู่ได้อยู่กับทั้งพ่อทั้งแม่ถึงแม้ว่าเราจะมี
อืม
วุฒิภาวะในการเลี้ยงเขาได้ดีกว่าหรืออะไรก็แล้วแต่เราอาจจะมีตอนนี้ศาลจะดูว่าใครมีอำนาจในการเลี้ยงดู
ค่ะ
อื
เด็กได้ดีกว่ากัน
ค่ะ
ม
นะคะก็จะให้คนนั้นเป็นผู้ปกครองตอนที่จะมีเขาเนี่ยเราตั้งใจเลยว่าจะมีเขาแล้วเราจะเลี้ยงเขาให้ดีที่สุดนะคะครอบครัวต้องอบอุ่น
อืม อืม ค่ะ
ครับ
ค่ะ
นะคะแล้วก็จะต้อง อยู่ด้วยกันจนดูจนกระทั่งเขาโตจนกระทั่งเขามีครอบครัวออกไปอะไรเงี้ยคือตั้งใจเอาไว้อย่างนั้นแล้วก็จะดูแลเขาด้วยตัวเองแต่ณตรงนี้แล้วเราทำไม่ได้
ครับ โถคุณปูทำได้ดีครับ
ทำไม่ได้ทำไม่ได้อย่างที่เราคิดเอาไว้แล้วก็
คือมัน อ่ามันอาจจะ
อะฮ
ยังเป็นอะไรที่อ
ไม่ได้ที่เราหวัง
ะ
ยู่ในใจตลอดนะคะและณตอนนี้ก็ไม่มีเวลาให้เขาเต็มที่
ครับ
อืม
จะมีถามว่าอยู่ด้วยกันจริงแต่ว่าก็เจอกันไม่วันหนึ่งไม่กี่
ผมเข้าใจที่คุณปูพูด
อาทิตย์หนึ่งไม่กี่วัน
อืมอือฮึ
ก็ก็บอกเขาว่าต้องเข้าใจ
ผมก็
ค่ะ
ก็พาเขาไปดูว่างานเราทำงานอะไรบ้างนะคะ
อืม
คุณ
เขาก็เขาโชคดีค่ะว่าว่าลูกเป็นเด็กน่ารัก
อือฮึ อือฮึ
ดีครับ
อืม
เป็นเด็กที่เข้าใจอะไรง่าย
เขาเข้าใจ
เพราะว่าตอนที่เราเลี้ยงเขาเนี่ยเราเลี้ยงเหมือนที่พ่อแม่เลี้ยงเรามาคือ เลี้ยงให้เป็น คือคุณพ่อทหารนะจะเลี้ยงแบบ
อืม
อืม
ใช้ความอดทน
อืม
คุณแม่ก็จะเป็นค่อนข้างดุเป็นแม่บ้านเลี้ยงให้เราเป็นแม่บ้านด้วย
ครับ
ค่ะ
พ่อก็จะเลี้ยงให้เราเป็นผู้หญิงแกร่งด้วย
ค่ะ
อืม
ฉะนั้นเราจะมีความผสมผสานระหว่างความเป็นผู้หญิงกับความเป็นผู้ชายผสมกันคือ
เออ
เออ
คุณพ่อก็จะเลี้ยงแบบ
เป็นผู้หญิงที่เข้มแข็งนะ
อ่าจะเลี้ยงแบบเราก็ได้ความได้ก็ต้องกราบขอบพระคุณพ่อคุณแม่นะที่ทำให้เราได้ตรงนี้มา
ค่ะ
ครับ
อือฮึ
ได้ความเข้มแข็งมาได้ความอดทนมานะคะเราก็เลยเลี้ยงลูกแบบนั้น
ผมเข้าใจแล้ว
พอคุณปูมายืนในจุดนี้แล้วมองกลับไป อาจจะคิดว่าในประสบการณ์ที่มีอาจจะพอเป็นบทเรียนให้กับผู้หญิงในเรื่องการเรียนรู้เรื่องชีวิตคู่ หรือว่าถ้ามันกลับไปแก้ปัญหาได้
ค่ะ
มันมีวิธีการในการที่จะจัดการกับปัญหา ถ้าในมุมมองผู้หญิงคนหนึ่งที่ผ่านประสบการณ์นี้คุณปูคิดว่าไงคะ
จริงแล้วพูดยากนะคะมันเป็นเรื่องคนสองคน
อืม
นะมันแต่ละ
นะคะมันจริงมันเป็นอะไรที่
อืม
ปัจเจกบุคคล
อืม
ใช่
มันไม่เหมือนกัน
คนสองคนแต่ละแต่ละคนมีมีพื้นฐานครอบครัวมาไม่เหมือนกันนะคะอย่างอย่างเคสของปูเนี่ยโดนเลี้ยงต่างกัน
ค่ะ อืม
เป็นความแตกต่างของพื้นฐานการเติบโตเหรอฮะ
อีกฝ่ายอาจจะโดนเป็นความแตก ใช่ค่ะ
อืมอืม
อ๋อ
คือโดนเลี้ยงมาแตกต่างกันเรานี่จะค่อนข้างห้าวๆเขาจะโดนเลี้ยงแบบประคบประหงมอย่างเงี้ยพอมาอยู่ด้วยกันปุ๊บกลายเป็นเรา
อืม
เอ๊ะใครเป็นผู้นำครอบครัวกันแน่อะไรเงี้ย
อะฮะ
อืม
แต่ครอบครัวบางครอบครัวก็อาจจะยัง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 มี วิธีการแก้ปัญหาได้
ค่ะ
ครับ
คืออันนี้ปูก็พูดยากนะจริงๆพูดยาก
แล้วแต่กรณีแล้วแต่กรณีไป
แล้วแต่กรณี คือถ้ายังมี คือถ้าถามปูในในในแง่ของปูเนี่ยถ้าสมมติยังพอที่จะคุยกันได้ปูอยากให้อยู่ด้วยกัน อยากให้ช่วยกันแก้ปัญหา
อือฮึ
อยากให้มาเจอกันคนละครึ่งทาง
ครับ
อืม
นะคะคืออยากให้ไม่อยากให้แตกแยกไม่มีใครคงไม่มีคงไม่มีใครอยากให้ครอบครัวใครแตกแยกหรือว่าแม้กระทั่งตัวเราเองเราก็ไม่อยากให้ครอบครัวเราแตกแยก
ค่ะ ค่ะ
อยากให้แก้ปัญหาด้วยกันช่วยกันแก้ปัญหา การนี้มันก็อยู่ที่คนสองคนว่าจะรับได้ไหม
อือฮึ
อย่างเคสปูคือมันมันไม่ได้แล้ว
ค่ะ
มันพยายามมาหลายครั้งแล้วแล้วก็พื้นฐานครอบครัวก็ต่างกันแต่บางครอบครัวอาจจะ พอยังจะมีโอกาสเนี่ยถ้าเป็นไปได้ก็อยากให้ คิด
ครับ
พิจารณาดีๆว่าคนคนนี้เรายังควรจะอยู่ด้วยไหมหรือก็นั่งคุยกันว่าเธอปรับได้ไหม
อืม
อืม
ฉันปรับได้ไหมเธอปูเชื่อว่าคนสองคนที่อยู่ด้วยกันไม่มีใคร perfect ทั้งหมด
ค่ะ
ปูเองปูก็ไม่ได้ว่าตัวเองดีนะคะแต่เราก็ทำดีที่สุดแล้ว
อืม
อันนั้นก็เป็นประสบการณ์ที่เราได้มาเราก็มาปรับปรุงตัวเราเองซึ่งปูก็บอกว่าปูไม่ได้ดีไม่ได้สมบูรณ์
ครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ เขาก็ไม่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะแต่ถ้ามีครอบครัวไหนที่คิดว่ายังปรับเข้าหากันได้เนี่ยอยากให้ปรับเข้าหากันอยากให้มานั่งคุยกัน
ครับ
เธอทำอย่างนี้เนี่ยไม่ถูกต้องเธอไม่ทำได้ไหม ผู้หญิงอ้าวฉันไม่ชอบที่จะทำแบบนี้เธอไม่ทำได้ไหม
อืม
ถูกไหมคะเพราะว่าสมัยนี้ปูก็ไม่ได้ว่าผู้ชายฝ่ายเดียวผู้หญิงก็ราหญิงก็ราขาก็แรงนะคะคือต่างคนต่างก็ไม่ยอมกันนะคะถ้าถ้าทุกคนถ้าสองสองฝ่ายมายอมกันได้เนี่ยแล้วมันมันสามารถที่จะอยู่ด้วยกันต่อไปได้
อืม อือฮึ
ก็อยากให้เป็นแบบนั้น
นี่ก็คือมุมมองแห่งรักนะครับของ คุณปูปริศนาซึ่งครั้งหนึ่งได้เคยใช้ชีวิตในมรสุมท่ามกลางความขัดแย้ง ของชีวิตคู่ตอนนี้มรสุมพัดผ่านไปแล้ว
ค่ะ
นะครับก็มาเป็นข้อคิดให้กับ
ไม่ทราบจะเจอลูกใหม่หรือเปล่า
<laughs> ตั้งใจจะ
อ๋อพูดเล่นนะพูดเล่นพูดเล่น
<laughs> ยังไม่ได้ตั้งใจจะเจอลูกใหม่ใช่ไหมคะ
พูดเล่นแต่ว่าก็ก็ดีนะคะจากตรงนี้ได้ประสบการณ์มาเยอะ
อืม
ครับ
อือ
ทำให้เรา
นะ
ฮึ
ระวังในการมีครอบครัวมากขึ้น
ค่ะ
จากที่เราจากที่ครั้งแรกที่เราผ่านมาไม่เคยตั้งกำหนดชีวิตหรือเป้าหมายในการเลือก
อืม
คนสักคนหนึ่งมาอยู่กับเราเนี่ย
อืม อือฮึ
นะคะไม่ไม่ไม่เคยไม่เคยมีตรงนั้นแต่ตอนนี้มีแล้ว
ครับ
อาที่อายุ
มีเกราะกำบัง
ดีครับ
<laughs> ค่ะ
นี่ถ้าจะแนะนำว่าเอ่อคนใครก็ตามที่กำลังเริ่มที่จะมีชีวิตคู่นี่
ที่กำลัง อยากจะเลือกคู่นะคะ
แนะนำให้ศึกษากันไปนาน
อืมจริงแล้วการศึกษากันไปนานๆบางทีก็ไม่ใช่ไม่ใช่ประเด็น
ค่ะ
ๆอ๋อเหรอฮะ
สำคัญนะคะเพราะว่าปูเห็นเพื่อนบางคนเนี่ยจากจากเพื่อนรอบตัวเนี่ยบางทีเป็นแฟนกันมาสิบปีเกิดความเบื่อหน่าย
ค่ะ อืม
อื
<laughs> กลายไปแต่งงานกับอีกคนนึงซึ่งเจอกันห้าเดือนหรือปีหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
ม วัดกัน
หรือสองเดือนอันนี้
ยาก
อา
ค่ะตรงนี้เป็นเป็นอะไรที่วัดยากเป็นเรื่องของพรหมลิขิต
เป็นเรื่องของคู่ใคร
อืมอืมอืม
มากกว่านะคะจริงๆบางคนอยู่คบกันมาตั้งสิบเอ็ด
อือฮึ
สิบกว่าปียี่สิบปีเอ้าไม่ถึงยี่สิบปีส่วนใหญ่ถ้าเป็นแฟนก็ประมาณห้าปี
อือฮึประมาณ
เคยเจอฮะ
สิบปีอะไรเงี้ยนะ
ค่ะ
ฮะ
พอ
จริงนะ
อ้าวจริงๆแล้วไปแต่งงานกับอีกคนนึงเราก็อ้าว
อีกจะเจอกันไม่กี่เดือนใช่ถูกต้อง
ไม่ใช่หรออะไรอย่างเงี้ยซึ่ง
แล้วก็ happy ด้วย
แล้ว happy มากด้วยก็ก็อันนี้ก็เป็นอะไรที่ที่งงอยู่เหมือนกัน
อา อะฮะ ค่ะ
เพื่อนผมมีเพื่อนผมมีครับครับสัปดาห์นี้ต้องขอขอบคุณคุณปูเป็นอย่างสูงเลยครับคุณปู
นะคะ ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
ปริศนานะครับ
ค่ะ
ค่ะ
Mambo number five.